สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับพี่น้องครับ พามารับชมครับพี่น้องครับซองประมูลนะครับเนาะครับของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับซองประมูลห้าแสนครับพี่น้องงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเนาะจังเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันเด้อครับผมว่าเพิ่นจะให้เด่นจะเด่นตัวใดจะเน้นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับเอาเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมารวยไปด้วยกันทั่วไทยทั่วโลกนะ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศด้วยเนาะที่ติดตาม แนวทางเสริมเพิ่มปัญญาโชคลาภ เผื่อได้สร้างกฐินสร้างประปาทั่วไทยทั่วโลก วัดไหนขาดแคลนเราก็ดูหรือว่าจะให้กับ ผู้คน ที่เขาเรียกว่าด้อยโอกาสเนาะ
เจ้าค่ะปู
เพราะคนไทยเฮาค่อนข้างที่สิมีคนอดคนยากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้า <coughs> เราโชคดีเราก็จุนเจือกันไปเนาะด้วยความเมตตา
ค่ะ
ก็ขอ
ค่ะปู
ขอเจาะอ่าจริงๆแล้วผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เน้นนะไม่ได้เน้นมา หกกับสี่ไม่ได้เน้น
ค่ะ
<coughs> และไม่ได้เจาะที่อาจารย์จะเจาะนี่เป็นแนวทางเดินดีเลขของอาจารย์เจาะให้เม็ดเดียวเลย เม็ดเดียว
ค่ะ
อ่า วัดใจกันไปเลย
หกศูนย์ หก ศูนย์หกแปด โอ้
มีสำนีพี่น้อง วัดใจกันไปเลย เพื่อกฐินกองใหญ่ <laughs> มูสีหาว่าต้องง่วงดอก
ครับปู
<laughs> อ่า
ซองประมูลบนครับท่านผู้ชมครับห้าแสน
อ่า
แล้วปูนี่ปูข้างหน้าบอกปูศูนย์หกไหม
เด่น อันนั้นแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสีไปตัดเอา
อ๋อครับ
อันนี้ปูมันจับให้
เพราะว่า จับให้ตัวเด่น
โอ
ตัวเด่นแบ้บตรงๆไม่ต้องกลับในแนวทางของอาจารย์เองนะก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอโอกาสนำเลขสูตรของอาจารย์ที่เดินดีนำมาประกบกับเลขซองห้าแสน
ค่ะ
ครับ
อ่าถือว่า เลขบนนี้ เลขอาจารย์ดับที่เลขสามเลขสี่อาจารย์ก็เลยถือโอกาส นำตัวเด่นมาจับที่เลขหก และจับในเลขเดินดีของอาจารย์คือศูนย์หกแปด มาเป็นตัวเลขหกประตูให้กับทุกคนอันนี้หกประตูนะพี่น้องแต่ตรงๆไม่ต้องกลับ ขอให้ร่ำรวย
ตรงตรงไม่ต้องกลับนะปู
อ่า
ค่ะ
เราวัดกันไปเลยว่าออกพรรษานี้เราจะได้ศาลาหลังใหญ่ไหม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเด้อ
ปูปู ปูมาใส่ศูนย์แปดครับปูเนี่ย
ค่ะ
นี่เด้นี่เด้
บอกว่าเข้าไปให้หกคนเดียว
ศูนย์แปด เอา
อ๋อ
ก็เลขสูตรเลข
ปูจำให้
อ๋อ
สูตรของอาจารย์ไง
เพิ่นจำให้
ครับ
เลขสูตรของอาจารย์
ซื่อๆแต่ว่าเลขซ่องน่ะห้าแสนน่ะมีหกกับสี่แค่ตัวเดียว
เอออันนี้ เอฟ ซี มีมีเลขในดวงใจหรือว่า
อ่า ค่ะ
อ่าใครมีเลขดีนำมาจับคู่กับเลขสี่นะมาจับคู่กับเลขหกซึ่งผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้เน้นมาตัวใดตัวหนึ่งแต่
ครับ
ค่ะ
มาหนึ่งตัวบน
หกกับสี่มาตัว
แต่ส่วน แต่ส่วนของอาจารย์แล้วอยากให้ทุกคนได้มีเงินอ่าได้สั่งผ้าป่าได้สั่งกฐินทั่วไทยทั่วโลกเนาะทั้งคนไทยทั้งอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นนะใครไม่ชอบก็ผ่านไปเพราะว่าบางคนแล้ว การลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วแล้วแต่ ในแนวทางเขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ค่อนข้างที่จะมีทุนเนาะ
ค่ะปู
สำหรับผู้ลงงบหน่อยก็ตามนี่อาจารย์ก็นำเลขเดินดีของอาจารย์มาประกบให้ก็คือสามตัวชุดเดียว
ศูนย์
แคนแคน
แปดครับผมเนาะ
ชุดนี้เป็นชุดตรงนะแต่เราใช้ปัญญา อาจจะหกประตูก็ได้ เราใช้ปัญญา
อืม เอา
ที่มีเมื่อกี้นี่ทางประหัตถามมาศูนย์แปดนี่มาอย่างไหนก็มาจากตัวนี้
อ๋อครับ
ตัดออกไปแล้วมันมาปู
มาจากตัวนี้ตัดตัดมาให้ตัดออกมาเพื่อที่บางคนเขาคิดไม่ถึง
ค่ะ
ครับ
ค่ะปู
เนาะ
<laughs> บางคนอาจจะคิดไม่ถึงแต่ถ้าคนคิดถึงอีกอ่ะทำไมศูนย์หกไม่มีอ่ะก็ยกมาสิ <laughs> เออแต่อาจารย์
ก็เขียนไปสิเออแต่แต่ว่าปู่ให้เท่านี้
อาจารย์ให้เท่านี้ <laughs> อ่ะเพื่อเป็นแนวทางดีๆเอาก็ขอให้ร่ำรวย
อ้าว
ครับผมเนาะ
ทั่วไทยทั่วโลกนะทุกคนทุกทุก
ค่ะเอา
ครับ
คนเนาะเพราะอาจารย์ก็ช่วงเข้าพรรษาก็ละวางไปออกพรรษาเรามาติดตามกันแนวแบบ
โอเค
แบบ
เต็ม
เข้ามาจัดบึ้ม
ครบรูปเต็ม
ครับ
ๆอ่า
อีกรอบนึงเนาะ
รูปแบบเนาะครับเนาะ
เต็มสูตรรูปแบบ แต่อันนี้คือขอโอกาสเพราะว่า อ่าเลขซองผู้ใหญ่ใจดีนี่ค่อนข้างที่จะมาแน่นอนก็เลยนำสูตรดีๆของอาจารย์มาใส่แต่ทุกคนอย่าลืมนะว่ามีเลขดีนำมาจับคู่ กับเลขหกกับเลขสี่ ตามแนวทางที่ เอฟ ซี ชอบนะใครไม่ชอบก็ผ่านไปอ่ะขอให้เป็นแนวทางดีๆสำหรับงวดนี้เรามารวยกันทั่วไทยทั่วโลกเลย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ารวยๆเด้อ
ค่ะสาธุค่ะ
ครับปู
เป็น
ปู
ครับ
เด้ เลขงวดนี่แต่ฝากมากวะ
หกกับสี่บนครับผมเนาะซ่องหาแสน
มักน้ำเพิ่นอยู่
มากแล้วเนาะศูนย์แปด
ครับผม หกกับสี่มาหนึ่งตัว
หกแปดก็ตรงกับเลขปูสี่ศูนย์เนาะค่ะ
เนาะแม่นตรง
แม่น
ศูนย์แปดก็สามารถได้ทั้งศูนย์หกได้นำแต่ว่าพระ
นี่ครับผม
เอฟ ซี ขันมักจังซี่นะ
ค่ะ
ก็คือจับแต่ว่าที่เนี่ยนี่ หวยซ่องหาแสนนี่มีหกกับสี่สองตัวมันมาปู
ใช่แล้ว
หกกับ
มีหกกับสี่
ถูกต้อง
สี่
สองแค่สองตัวแต่ว่าไอ้ตัวที่สามตัวกับสองตัวเนี่ยปู่ชอบส่วนตัว
สองตัว
เลยเอาให้ เอฟ ซี ดู
แต่ซีนี่บ่จับบ่ปู
สี่เป็นเลขดับของ
บ่มัก
เลขดับ
อาจารย์ ตาม
แต่ว่า
อืม
ตามสูตรของอาจารย์นี่คือตามสูตรของ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คือไม่มีสี่
อืม
ใครมีตัวดีก็มาจับใส่หกกับ
ครับ
สี่ไปล่าง
สี่เนาะครับเนาะ
อืม
ถ้าสี่มามาล่างกับสามสี่ไม่
ค่ะ
สี่มาล่างกับ
มาบน
จริงๆแล้ว
สามไม่
ครับ
ก็
มาบนครับผมเนาะ
ห้าแสนเนาะสองห้าแสนก็มีหกกับสี่
อันนี้ตามแนวทางเด่นของอาจารย์ที่ซื้อจับ
ค่ะ
ประกบคู่ให้ เอฟ ซี นะให้เอฟ
ครับ
ซี ว่าเอออาจารย์น่าจะจับคู่ให้สักชุดก็นี่ละ
ครับ
เนาะ
อ่าจัดให้ก็ เรามาวัดกันไปเลยว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะ <laughs> เออ
ครับ
อ๋อ
หางเดียวเนาะปูเนาะ
เออ
ครับ
ศูนย์หกแปดครับผม
ครับ
อืม
หกแปดแล้วก็ศูนย์แปดครับผมเด้อ หนึ่งหน่อยคู่มากครับผมเนาะ
โอ้ประหัดคือว่าจัดหนักเลยหกแปดก่อน
บอ
อ้าว
เออก็ไม่
ค่ะ
ก็ต้องรอ
เป็นไร
ประมาณนี้ครับผม
รายใหญ่ห้าง ซ่องหาแสนหกกับสี่
ครับ
นะครับ
สอบก็ตามครับบ่สอบ
นะคะ
อืม
กับสี่สองตัวมาตัวเนาะปู
กับทานเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เนาะ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่ครับผม
เป็นแนวทาง
อ่ะซื้อไข่ปูน
อ่ะเป็น
ลา เอฟ ซี เลย
อ้าวขอให้รวยๆเด้อสู้ลูกสู้น้ำสู้คนเพราะว่า
ค่ะ ลาไปพร้อมปูเลยเด้อค่ะ
ถ้าเฮาถ้าเฮามีหน่อยเฮาก็ตะหน่อยล่ะมีหลายเฮาก็ตะหน่อยสลากกินแบ่งสักใบหนึ่งเพื่อเราเป็นผู้โชคดีเหมือนกับคนอื่นทุกๆคนเนาะ
ครับปู
ค่ะ
เออก็ขอ ฝากเอาไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น
ซื้อแบบมีสติเนาะครับเนาะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้น
ครับปู
อ่า
อ่าสาธุสาธุ
อ่ะ
สาธุครับ
ค่ะอ่ะลา
อ้าวเฮง
เอา
ไปพร้อมปู่เลยนะคะ
เฮงรวยๆเนาะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้
อ่า
ก็ขอให้มีแต่เงินแต่ทองเนาะครับผม
เลขซอง ครับซองห้าแสนบนเนาะปูเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม
แมนบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เลขซองประมูล
ครับ สองตัวมาตัวครับท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมครับ
ปิดเลยเนาะ
อ่าซองประมูล
เอาทีเดียวแปดนาทีสิบนาที
บนอย่างเดียวนะปูเนาะ
บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม
เอา
ต้องตัดต่อไหม
ครับผม
แขนแขนรถ
มันสิได้เฮ็ดเนี่ยทาง
เอาแคนแคนครับปูว่า
หลายรอบ
สองตัว
มันสิจำคลิปบ่ได้มันหลาย
มาตัวครับหกกับสี่เด้อครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ครับปูจับใส่สูตรของปูครับให้หางเดียวศูนย์หกแปดนะครับเนาะปูกันเน้นที่หกแปดคู่เดียวศูนย์แปดนี่ก็ตัดมาจากศูนย์หกแปดนะครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอครับพี่น้อง นี่ครับเนาะ ครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่รอนะครับเนาะครับ ของอาจารย์ต้นเศรษฐีครับปูซีหาครับพี่น้อง ครับ ซ่องบนเด้อครับผมสองห้าแสนนะครับเนาะ ครับสองตัวมาตัวนี่ครับแคปหน้าจอครับ
เศร้าหนาเศร้าหลังเศร้าห้อง
ปูเน้นให้จับให้ศูนย์หกแปดครับหกแปดศูนย์แปดเท่านั้นพี่น้อง
เลยเศร้า
นะครับเนาะ ครับอ๋อครับตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมครับ อ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องครับปูวาครับซองประมูลบนนะครับเนาะห้าแสนครับก็ได้มาแล้วเนาะครับเนาะครับปูก็ลงให้เด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับก็มีถามเขามาหลายเนาะครับเนาะ ครับ ครับ อ่าเป็นชุดบนเด้อครับพี่น้องครับปูวาสองตัว มาตัวเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผมปูกะ เน้นให้นะครับเนาะฟันที่หกกับปูวาหกกับสี่ครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ เอาครับบ่าวเฒ่าก็จะฝากไว้สำนีเนาะครับท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับเนาะครับ อ่า เอาสุดท้ายนี้ครับพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ เงินไหลน่อง ทองไหลเข่า ทุกท่านครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่ากับสวัสดีครับ